Earth Sakura Film.
ตอนผู้บ่าวไทบ้านและสาวไฮโซตอนเดียวจบ ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน เรื่องนี้นะครับทุกคนเป็นเรื่องสั้นที่พี่รีซอร์นะครับ ขอเอิร์ธมานะ ผู้บ่าวไทบ้านกับสาวไฮโซ พระเอกสกาย นางเอกมะปราง มีตัวละครอื่นด้วยนะ กินเข้าไปนะวัว แกจะได้ผลิตน้ำนมออกมาให้พวกเราเยอะๆนะ แกนี่สำคัญมากนะ แกด้วยเจ้าแพะ กินหญ้าเข้าไปเยอะๆ นมจะได้เยอะๆนะ
ฉันเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้ทำงานนะ กลัวไม่ได้เหนื่อยแทบขาดใจ
นี่เจ้าวัว ฉันใส่นมลงไปในแผงอาหารแล้วนะ รีบมากินด้วยล่ะ แกก็ด้วยนะ กินหญ้าเข้าไปเยอะๆ จะได้ตัวใหญ่ๆแข็งแรง
หมูพวกนี้นี่มันก็ขยันออกลูกออกหลานกันจริงๆเลยนะ
แม่สกายว่านะ เราย้ายบ้านกันดีไหม บ้านหลังนี้มันก็เริ่มผุพังแล้ว แม้ว่านี่มันจะบ้านเราก็จริงอะนะ แต่ดูบ้านหลังตรงข้ามสิ เขาอะปล่อยให้เช่า แต่ไม่มีใครมาเช่าเลย เราไปเช่าบ้านหลังนั้นดีไหมแม่
สกายอย่าไปเสียตังค์กับบ้านหลังใหม่เลยลูก บ้านเก่าเราก็อยู่ได้นี่ฮะ เอ๋ไม่จริงใช่ไหมคะคุณพ่อ ที่จะให้หนูแต่งงานกับพี่เกรียงไกรเขาอะค่ะ
ใช่แล้วลูกพ่อต้องให้ลูกแต่งกับพี่เขานะเพราะลูกอ่ะ ไม่มีลูกเขยให้พ่อเลยตอนนี้พ่อก็เริ่มเหงาแล้วเพราะไม่มีหลานมานั่งเป็นเพื่อนนะเมื่อไหร่จะมีหลานให้พ่อล่ะฮะ
หนูเคยโดนผู้ชายขอแต่งงานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวดูไปตามเขามาเอง
เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง
คุณดนัยคะ ออกรถได้ฉันทีค่ะ
มาเลยครับคุณหนู ไปบ้านของคุณเกรียงไกรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บ้านของคุณเกรียงไกร
เดี๋ยวถ้าคุณหนูมีปัญหาอะไรระหว่างทางคุณหนูบอกผมได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าปวดห้องน้ำเดี๋ยวผมแวะปั๊มให้นะครับคุณหนู
อุ๊ย เอาไงดีล่ะ ถ้าเราไปบ้านพี่เกรียงไกร เราก็ต้องเอาพี่เกรียงไกรกลับมาด้วย เออ เดี๋ยวเราให้คุณดนัยแวะปั๊มสักแป๊บหนึ่งดีกว่า แล้วก็ขโมยรถมาเลยหืมฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลยนะ
คุณหนูมะปราง เธอจะคิดเล่นไม่ซื่ออะไรกับฉันอีกไหมนะหล่อนยิ่งแสบๆอยู่ด้วย
โอเค ปลดทุกข์เสร็จสักที ถึงเวลาที่ฉันจะต้องวินาศกรรมแล้ว ขโมยรถคุณพ่อ อืม ขอโทษนะคะ คุณดนัย คุณดนัยคะ ฉันขอยืมรถไปขับเล่นแถวนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้อยู่แล้วครับคุณหนู เอ้ย
บ๊ายบายค่ะ เอ๊ะ คุณดนัยไม่รู้เรื่องซะด้วย กำลังเพ้อเจ้ออยู่เลย อู้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาอีกแล้วนะครับคุณหนู เดี๋ยวผมก็โดนคุณผู้ชายด่าหรอก โอ้ยก่อเรื่องอีกแล้ว ขอยืมรถเขาหน่อยนะ เออ คุณน้องครับ
คะ มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า
เออ คือว่าผมอยากจะขอน้องยืมรถหน่อยครับ
ฉันไม่มีรถนะคะ คุณดนัย แต่ฉันก็มีสิ่งที่ทดแทนกันได้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ คุณดนัย ฉันมอบให้คุณฟรีๆเลยนะ
โอ้โห ถ้ารู้ว่าเป็นรถเด็กเล่นนี่ฉันวิ่งไปยังจะง่ายกว่า หรือไม่ก็จ้างวินแถวนี้ก็ได้ แล้วจะตามคุณหนูทันเหรอวะเนี่ย แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ คุณหนูครับรอผมด้วยครับ
หมู่บ้านจัดสรรแถวนี้ เขาบอกว่ามีแต่ผู้ชายหน้าตางามดีทั้งนั้นเลย เอ๊ะ คุณพ่อเปลี่ยนยางครั้งล่าสุดตอนไหนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ตายแล้ว เอ๊ะ คุณดนัยเขามีวิชากังฟูเหรอวะเนี่ย
ต้องขอโทษคุณสกายด้วยนะครับ ที่คุณหนูก่อเรื่องนะครับ อ๋อ คุณดนัยครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่เธอก็อุบัติเหตุค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ แต่เธอไม่เป็นไรเลยฮะ แต่กระจกบ้านผมเนี่ยสิ
โอ้ยลูกสาวฉันก่อเรื่องอีกแล้วไปขโมยรถของคุณดนัยเขา อืมฉันไม่ได้เปลี่ยนลมยางไว้ด้วยนะสิ ตาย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 ฉันต้องขับมอเตอร์ไซค์ของคุณดนัยไปเนี่ยนะ มอเตอร์ไซค์เขาโอ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าวะโอ้ยต้องขับเบาๆแล้ว เออ ขออนุญาตแซงนะครับ มาแล้วคุณดนัยบอกว่าอยู่แถวหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยแหละ เออแต่บ้านแถวนี้ก็สวยดีนะบอกว่าผู้หนุ่มมีแต่หน้าตาหล่อๆทั้งนั้น น่าจะจับมาเป็นลูกเขยสักคนหนึ่ง แล้วก็เอามาให้เป็นสามี ของเยมะปรางเออผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอยู่นั่นแหละไม่ยอมมีแฟนสักที มาแล้วจ้า เฮ้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับคุณ ผู้ชาย
โห ไปชนบ้านเขาจนพังเลยนะคะพ่อ อ้าว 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 ไม่พอค่ะ ที่อื่นพังด้วยค่ะ ซวยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ อ้าว แต่มีวิญญาณเด็กล่องหนค่ะ มาทำลายบ้านของคนอื่นพังไปด้วยนะคะ เอ้ย บ้านข้า บ้านข้าหายหมดเลย โอ้โห บ้านนี้ข้าอุตส่าห์ผ่อนมาตั้งเป็นล้านล้านน่ะ
ถ้าเราจะอัดกันอยู่ในบ้านที่ไม่มีคนอยู่แบบเนี้ย ผมว่ามันก็อยู่ได้นะ แต่ว่ามันจะแคบเกินไปหรือเปล่าครับ
ครับครับครับมาอยู่บ้านผมก็ได้
โห บ้านหลังนี้นี่มันสวยมากเลยอะหลังใหญ่ด้วย
ขอบคุณนะครับคุณสันติ ผมทำงานกับคุณมาสิบปี ผมมีความสุขมาก ผมว่าผมเจอคนที่ใช่แล้วครับ ผมจะไปแต่งงานกับเธอ
ดีแล้วลูกดนัยและฉันขอให้เธอมีความสุขกับคู่รักนะ
คุณพริ้งครับ แต่งงานกับผมนะครับ
แม้ว่ามันจะชุลหุกไปหน่อย แต่ก็ขอบคุณนะคะ ตกลงค่ะ
ไหนล่ะมะปาง แฟนที่ลูกบอกว่าใกล้จะแต่งงานกันแล้วน่ะ พ่ออยากเห็นหน้าเขาจริงๆ หน้าตาเป็นแบบไหน
อ๋อ ก็คุณสกายไงล่ะคะคุณพ่อ หนูกับเขาคบกันมาตั้งนานแล้ว
เอ๋จริงเหรอลูก โอเค แล้วแต่เลย
สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ